ให้ป้าซิมแหน่ป้าซิมแหน่ให้ป้าซิมบ้างแหน่ บอกป้าที่มาหุ้มล่ะ แซ่บ แซ่บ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  กินกินนั่นกินด้วยหน่อยกินด้วยหน่อย กินด้วยหน่อย แซ่บปะ
แซ่บปะ เผ็ด โอ้ย แม่ พี่พลอยไม่เอาค่ะไม่เอานะคะพี่พลอย สรรหาเนาะเพชร โทรศัพท์อยู่ในรถหมดแล้ว เจ้าของบ่กินเอาไว้เลยพี่พลอยโอเคไป เอา เอา <laughs> พูดหนึ่งพูดหนึ่งได้หัวพูดหนึ่งได้หางติยา แซ่บปะ เยี่ยมอร่อยไหม อร่อย ใครจะไปรำกับแม่แม่ โนโอ้อะหน่อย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 อะหน่อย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 อะปะทิ้งปะอะปะทิ้งปะอะปะทิ้งปะทิ้งปะทิ้งปะอะดึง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 อะดึงดึงดึงอะดึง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  ฮิปโป ฮิปโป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 ตัวใหญ่ๆฮิปโปฮิปโป แต่แต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงตึงอ๋อฟอนฟอน แสงจันทร์ฉายส่องส่อง สะท้อนเออใจจง แสงจันทร์ฉายส่อง ว้า เอาเต้นเอาผ้าห่มเอาหมอนมาพร้อมด้วยแม่
โอ้ยอีหลาอิ่มแล้วติ อืมจับอืมจับจับ อืม จับ จับจับจับ อืมจับอีหลากินมานี่กินกิน ว้ายจับปะ อืมจับจับจับ อืมจับ เอาไปป้อนย่า ป้อนย่า ตำน้ำจิ้มเป็ดใช่ไหม ตำแง่แง่แง่
<laughs> เจ็บปะ เจ็บ
แง่
ย่าได้อะไรมาฝากนั่น อุ้ยว้าวหมากบัว
ไม่ไง ไม่ไง
ไม่ใช่
ไม่ไงหนู บักทั่วดินอยู่ใส เจ้าปอกวันโอ้ปอกเจ้า
<laughs>